ขออนุญาตรีวิวนะครับ ตะเกียบหน้า โช้คกลับ สไตล์แนวบ้านๆ ดูกันครับ ลองทำดู ชุดหน้า C70 เป็นตะเกียบทางสร้างขึ้นนะครับ ตัวนี้จะใส่ดิส จานดิสแล้วก็ใส่ปั๊มดิส โช้คเสริมเป็นโช้คแต่ง จะว่าแต่งก็ไม่ได้แต่งครับเป็นโช้คสร้างแล้วกัน ก๊อปแบบจาก โช้คหัวกลับ ก็โช้คที่เป็นโช้คแต่งของพวกรถ แนวๆอ่ะ เราก็เอามาตัดย่น modify ใหม่แล้วก็ทำเป็น โช้คหัวกลับ สไตล์แบบบ้านๆที่ผมทำกันนี่แหละ ลองดูที่ว่ามันใช้งานได้จริงนิ่มป่ะ ตัวนี้ไม่ได้ต่อแกนนะครับ แต่เป็นการย่นแกน ย่นแกนย่นหลอดย่นทุกอย่าง เรามาดูกันที่ว่า มันจะนิ่มนวลหรือไม่ เนี่ยเชื่อมยุบดีนะครับนิ่มนะเนี่ย ใช้งานได้จริงนะครับ